นี่ก็ซ่อมให้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ต่อเสียบออกลำโพงนะลำโพงดอกนี้ แล้วก็ทำเป็นบลูทูธให้นะครับ รับรับบลูทูธ จากช่องนี้นะครับ ถ้าจะเล่นบลูทูธ ก็คือเร่งเสียงเพลงจากช่องนี้นะครับ เปิดสัญญาณเข้าคือตัวสีส้มนี้ อันนี้ปรับแหลม ปรับเสียงโลครับนี่ก็แยกซ้ายขวาแล้วก็ไว้ตรงกลาง อันนี้ก็เร่งเสียงเบาเสียง ส่วนพวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เล่นไมค์ให้เล่นฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า volume ฝั่งนี้มันมันเสียเยอะ เสียงมันจะไม่ค่อยดี เล่นฝั่งนี้นะครับ เอฟเฟกต์เอ็กโคอะไรก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่าง จะลองลองไมค์ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าโทรศัพท์ผมมีเครื่องเดียว มันไม่สามารถเปิดเพลงแล้วก็ถ่ายได้อันนี้นะ ฮัลโหลเราทดสอบ ทดสอบ เช็ค เช็ค ทดสอบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ครับก็ประมาณประมาณนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะ ก็ตัว ยู เอส บี ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเปิด ยู เอส บี ก็ยัง เปิดเหมือนเดิมทุกอย่าง เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ก็เปิดเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเล่นบลูทูธนะครับ ก็เล่นลายนี้ เริ่มจากสีนี้ ว่าบลูทูธผมเอาเข้าช่องนี้ไว้ ไม่ต้องกดอะไร แค่มาเร่งเสียงตัวนี้เฉย เร่งเสียงตัวนี้ขึ้นมานะครับ เสียงเพลงก็มาแล้ว เดี๋ยวลงก็ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ใส่บลูทูธ แล้วก็ไล่เช็คเอาคืนเท่าที่เอาคืนได้นะครับ ถ้ามันเปลี่ยนอะไรหมดเยอะมันก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าพวก volume เนี่ยมันจะไปเกือบหมดแล้ว เราก็ฉีดน้ำยาเอาแค่มันมันใช้ฟังเพลงได้ แล้วก็ร้องเพลงได้สองช่อง สองช่องไมค์นี้ร้องเพลงได้อยู่ อ่าแต่สองช่องโน้นเราน่าจะใช้มันบ่อยนะครับ volume มันไปแล้วมันเอาไม่คืน ฝั่งนี้น่าจะไม่ค่อยได้ใช้พอฉีดน้ำยาก็ยังพอใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไงเอาไปส่ง